เอาละเริ่มก็มาแล้วเริ่มก็มาแล้วเริ่มก็มาแล้ว เริ่มก็มาแล้วจังหวะนี้
ฮัลโหลพี่วันนี้ซ้อมจริงไหมเนี่ยพี่
เลขอะไรเนี่ย
160พี่ 160
เดี๋ยวก็เลื่อนอีกผม
มาแล้วจังหวะนี้เรียกได้ว่าศึกวันทรงชัยเมจีมวยโลกหมวยรอบปูนเสือ 3K แบตเตอรี่เข้ามาแล้วแล้วเหมือนว่าสตาร์มาวางตรงนี้แล้วไม่ได้เปรียบด้วยอะลูนนะทำไมชิวครับโอ้โห มาเปิดตรงนี้ให้ทางฝั่งซิกซิกเล่นไม่ได้ฮะทางฝั่งไรรัก ก็เริ่มที่จะตีเข้ามาแล้วตรงนี้ฮะ TX Admin TX Admin เข้ามาบวกกันนัวฮะ ให้มาดูฮะฮารุฮะให้มาดูผู้หญิงฮะโอ้โหและฝั่งซิกซิกเลือกที่จะคุมเนินนะเล่นบนเนินเหมือนจะได้เปรียบชิงความได้เปรียบมากกว่าและลอยทางฝั่ง STAR TOWN นั้นโถมเข้ามาและดูเหมือนว่าจะเป็นผลด้วยนะ STAR TOWN โถมเข้ามาจริงๆแล้วฝั่งซิกซิกเองก็เลือกที่จะ fight ตรงนี้แล้วก็พยายามจะอุ้มเพื่อนที่โดนตีตายลงไปและตรงนี้เราโอ้โหแล้วฝั่งเฮ้ยฝั่งไร้ลักเป็นฝ่ายเสียเปรียบซะงั้นฝั่งไร้ลักเป็นฝ่ายเสียเปรียบซะงั้นถ้าดูจากเนื้อผ้าแล้วตอนนี้เอาแล้วครับมาแล้วครับท่านผู้ชมเอาไม่เอาเอาไม่เอาครับมือโปงมือปืนตีกันบนเนินเขาอะตีกันบนเนินเขาไล่ชุบกันซิกซิกก็ไม่ยอมให้เพื่อนแล้วตอนนี้ไม่ยอมให้เพื่อนเสียไปอีกแล้วหลังจากที่ข้อผิดพลาดจากไฟที่แล้วได้รับบทเรียนมาฝั่งไฟนี้ก็เลยต้องแก้เกมอย่างเต็มที่เอาเริ่มจังหวะนี้ตัวใครตัวมันตัวใครตัวมันหมอโคบอกว่าต้องเล่นและต้องเชิดจะเสียไม่ได้แบบเบคอนเท่าเบคอนเท่าเบคอนเท่าสตาเท่าเบคอนเท่าสตาเท่าเอาละจังหวะนี้ฮะ มวยรอบปูนเสือ 3K แบตเตอรี่พร้อมนะพร้อมนะพร้อมแจกครับพร้อมแจกครับถ้าตีแตกแจก500ฮะเข็มละ500เข็มละ500แต่ตรงนี้ฮะตรงนี้ยังไงดียังไงดียังไงดีนวลเนียเนปาลนะนวลเนียเนปาลจัดเลยตรงนี้แต่ที่เห็นนะที่เห็นเยอะๆเลยอ่ะก็คือฝั่งซิกซิกนะฝั่งไร้ลักหายหมดเลยอ่ะไม่รู้ว่าหายไปไหนอะแต่ที่เห็นอยู่คือฝั่งซิกซิกฝั่งซิกซิกก็ยืนกันละแน่นยืนกันละเนระนาดแต่จังหวะนี้ โอ้มือปืนนะเตาอิ่มนะ ใครครับเนี่ยโอ้โหเต่าอิ่มนะเต่าอิ่มตรงนี้เต่าอิ่มตรงนี้พยายามยิงนะโกลีอะพยายามยิงโกลีแล้วยิงแม่นกว่าเต่าอิ่มบอกให้เพื่อนมาฆ่าโกลีดิมาตีโกลีดิมันแหลมเกินไปแล้วไอ้โกลีเนี่ยฮะมันโกจริงป่าวะขอตีหน่อยละกัน โอ้โหแล้วตรงฝั่งซิกซิกเหมือนว่าไฟนี้เขาจะแก้เกมกลับมาได้เริ่มเป็นงานยากเริ่มเป็นงานลำบากของทางฝั่งไหลรักแล้วโอ้โห เอาแล้วจังหวะนี้อะยืนกันเต็มเลยฮะตรงนี้โอ้โหแต่เฮ้ยมันสีดำมันก็เยอะนะสีดำมันก็เยอะมันยังไม่จบ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
สีดำมันก็เยอะมันยังไม่จบเอาแล้วสีขาวมันก็ยังเยอะอยู่นะสีดำมันเริ่มมาสีดำเริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนเริ่มหน้ามืดฟ้ามัวดินสีขาวจากที่สว่างสว่างกลายเป็นมืดเฉยและยังไงดีจังหวะนี้ทางฝั่งสตาร์หรือจะเป็นทางฝั่งซิกซิกต่างแต่ตอนนี้ผมเห็นไร้ลักอุ้มอย่างเดียวเลยฝั่งซิกซิกเลือกที่จะไม่อุ้มเหมือนว่าไม่ใช่แพทของเขาหรือเปล่าเหมือนไม่ใช่ที่ที่เขาเคยมาเหมือนไม่ใช่ที่ที่เขาเคยเล่นเลยทำให้เล่นไม่เป็นเลยหรือเปล่าและตรงนี้เปิดเป็นฝั่งไร้ลักพลิกกลับมาได้ดูจากทรงพระรัตนตรัยและพระไตรปิฎกแล้วก็มันกลับมาได้จริงๆมันกลับมาได้แล้วมันกลับมาได้อย่างไม่น่าเชื่อเหลือจะเชื่อหัวจะปวดโอ้โหและจังหวะนี้เราเรียบอย่างอยู่เอายังไงดียังไงดีมอกโค I love you สระอูโดนยิงโดยอะไรอีลิกบอกเฮ้ยมอกโคไม่เท่าไหร่มอกโคไม่เท่าไหร่นี่ว่ายังล้มหัวที่หัวตำอยู่เลย มาดิมอกโคบอกมึงรอกูแป๊บนี่ไงเฮียอะไรไอ้ลูนแล้วมาดิไอ้ชาลีมาดินี่ไงชาลีไหวมอกโคป่ะพวกมึงไหวป่ะพวกมึงไหวป่ะเฮียอะไรล่ะคุยอะไรมาดิ มอกโคบอกมาดิยิงพังหมดอ่ะโอ้โหนี่ฮะ ตัวปืนนี่แท้ทัวโอ้โหและรอบนอกยังเป็นฝั่งของซิกซิกที่คุมเกมไม่ได้รอบนอกยังเป็นฝั่งซิกซิกแล้วดูมอกโคมันยิงนี่ดูมันยิงดูมันยิงปืนต้องล้มปืนต้องนอนมอกโคไม่ให้ตื่นเฮ้ยนี่คือคำสั่งจากมอกโคยังไงดียังไงดียิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้โหแล้วมือปืนมอกโคมันคุมอยู่จริงๆมันคุมอยู่จริงๆนี่แหละฮะมือปืนพระกาฬมือปืนดาวพระเสาร์มือปืนดาวพระศุกร์มือปืนดาวพฤหัสพยายามแย่งเพื่อนมาจากโรเล็กช่วยโรเล็กก่อนบอกเฮ้ยโรเล็กมึงมานี่ดิไอสัตว์เฮ้ยมึงจะไปนอนตายทำเหี้ยอะไรตรงนั้น เอาพยายามยิงยิงโอ้โหดูความคมนะของมอกโคฮะเอาจะชุบ ชุบดิชุบ โอ้แล้วตรงนี้ไฟก็ไม่จบไม่สิ้นไฟมันเดือดจริงๆไฟมันอะไรขนาดนั้นเอ้ยโอ้เหมือนจะเดินหลุดออกมาจากฝันโอ้โหยังไงดีนะทั้งฝั่งซิกซิกไลลักก็ผัดกันอุ้มเพื่อนอุ้มตัวเองออกมาจากไฟเพื่อมาชุบต่างฝ่ายต่างไม่ยอมและดูตรงนี้ครับรอบนอกกันเหมือนว่าจะเป็นทางฝั่งของ ซิกซิกเนี่ยคุมเกมไว้นะแต่ก็ดูเหมือนว่าเป็นทางฝั่งไลลักก็มาเหมือนกัน ยังไงดีเนี่ยแล้วโอ้โหผมดูจากทรงแล้วไตมองก็รู้แล้วครับว่าตอนนี้ว่ากระแสเปลี่ยนไปทางฝั่งไลลักหมดแล้วนะตอนนี้ซิกซิกเริ่มเล่นกันไม่เป็นแผนเล่นกันแบ่งกลุ่มแบ่งพุกแบ่งกรุ๊ปเอาละตรงนี้เล่นลำบากไปแล้ว โอ้โห หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกช่วยด้วยหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกช่วยด้วยช่วยด้วย
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจและลองรักดูและฉันจะทำให้รู้ว่ารักเธอมากเท่าไร
เฮ้ย ค่อยโล่งหน่อย หายใจไม่ออกครับแม่ตะกี้ โอ้โห
ว่ายิงเบรกอยู่แต่สีดำตรงนี้เยอะมากเลยครับผมจีกับออตี้แล้วสีดำตรงนี้หลีได้หมดเลยครับเอาละฮะการกลับมาของไรลักษณ์แล้วผู้ชม
นี่ครับภาพโดยรวมครับออตี้ยูซี่ครับผมก็ยังอยู่ครับเด็กน้อยวัยใสหัวใจวาวุ่นครับบ้าเลือด นี่ฮะยังไงครับชุบเพื่อนมาเหมือนกันครับแบบนี้โอ้โหขาวก็ยังอยู่ดำก็ยังอยู่เหมือนกันแลกกันไปแลกกันมาแบบนี้นี่ครับเป็นตลาดโลก
โอ้
economy นี่ตลาดไหมนะตอนนี้ไฟลุกทั่วสนามครับ
ใช่ครับแล้วดำเริ่มมาครับดำเริ่มความมืดเริ่มกลืนกินความมืดเริ่มกลืนกินนะโดนลิบิดล้มไปครับพยายามจะชุบอยู่ออตี้ฮอกได้เกิดมาครับความมืดเริ่มกลืนกินไปแล้วและตอนนี้ไรรักรีไฟเหมือนกันครับฟิลลอยยิงไปเหมือนกันแล้วดำมาครับผมกลืนกินมายังไงดีตรงนี้ครับฟิลลอยมาซิกซิกต้องยื้อหรือว่าเพื่อนหายหมดเลยครับซิกซิกนั้นโดนลิบิดก็โดนอุ้มไปทางด้านซ้ายแล้วความมืดกลืนกินออตี้ยูซี่ล้มไปโดนลุม
โอ้โห
4-1 ตรงนี้แล้วโอ้โหไรรักกลับมา comeback นะครับผู้ชมครับ
เป็นไรรักครับผมตอนนี้ที่กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห นี่ฮะ ภาพโดยรวมครับเป็นไรรักครับตอนนี้ฮะ
แล้วออตี้น้องออตี้คนสุดท้ายออตี้
คนสุดท้าย
โอ้โห เอาละ แล้วโอ้แล้วการเป็นสั่งเพื่อนครับได้อย่างยอดเยี่ยมครับว่าให้หยุดครับเหลือออตี้คนเดียวความมืดได้กลืนกินไปเรียบร้อยแล้วออตี้ตาย ไรลักครับจัดให้ครับซิกซิกครับไฟที่2ครับความมืดได้กลืนกินไปเรียบร้อยครับผมและจะเป็นเกมการอุ้มของไร รักครับผู้ชม
โอ้โหแม่ เป็นยังไงบ้างครับผู้ชมพี่โรเบิร์ตโอ้มันบ้าเหลือเกินครับกลืนแล้วกลืนอีกกลับขึ้นมากลืนอีกรอบนึงแล้วกลับขึ้นมาโดนอีกแล้วกลับขึ้นมากลืนอีกครับพลิกไปพลิกมาโอ้โหขวัญผวานี่
ผันผวาไปหมดเลยครับ
ใจเสียเลยฮะ
แล้วฉันควรทำยัง
ต้องบอกว่าทั้ง
โอ้โ
ไงให้
สองทีม
ห
เธอ proud เธอ proud ในความเป็นฉันเธอคงจะ
ไม่ว่าจะเป็นซิกซิกกับไรลักษณ์นี่คือ เล่นกันสุดแล้วจริงๆครับ
turn around turn around เพราะเธอกลับมองคงเป็นดัง
ใครที่ใส่เงินเดิมพันกันไปสูงๆนี่บอก
สุด
ดวงดาว
เลยว่าไม่เสียดายครับที่
ยอดครับขวัญผวา
ดวงดาว
ลงไปครับเพราะว่านักแข่ง
จริง
ประกายใกล้ฉัน
แต่ละคนนี่
ๆโอ้โหตกใจมากครับสุดยอด
ทำออกมาได้ เต็มที่จริงๆครับ โอ้โห
ใช่ครับถือว่า
ให้ขาวไปหมดเลยครับโอ้โหใช่ครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยนะสำหรับทางของไรลักษณ์นั่นเองครับการทิ้งศพเขาเนี่ย
โอ้โห ทางซิกซิกขาวแล้วผมยาวมากครับมา
ทำได้ดีกว่าและศึกที่รถไฟเนี่ยถ้าใครดูตั้งแต่เริ่มเนี่ยนานมากนะฮะเล่นนานกันมากนานมากเล่นแบบโอ้มันจริงๆครับในศึกที่รถไฟตรงนี้และมาดูครับว่าเกมของไรลักษณ์จะเคี่ยวขึ้น
เอ้า อะไรนะอ๋อสตาร์สีดำขอโทษที
กว่าเดิมหรือเปล่าครับจากการอุ้มรอบที่2ครับในทางของเฟสไฟครับ
โอ้โหเอาแล้วครับผมบอกเลยนะพี่โรเบิร์ตถ้าทีมไหนเนี่ยนะครับผมได้มาเจอกับไร้รักและซิกตี้ซิกนี่
อุ้ม
แม่เหนื่อยนะ
เหนื่อยครับเหนื่อย
ไม่ได้เหนื่อยแค่ไฟนะภาคด้วยครับ
ดวงดาวที่เป็น
โอ้โห
ครับ
ประกายกว่านั้น
ไอ้ยา นะครับไม่ธรรมดาครับเอากันไม่ลงครับเป็นไฟที่เหมือน ก้อนหินเจอกับก้อนหินครับหินผาเจอกับหินผาเอากันไม่ลงครับ สุดท้ายนะครับต้องมีหินใดหินหนึ่งครับที่แข็งกว่าหินนั้นครับ และหินนั้นก่อนครับผมโอ้โห
หิวนั้นก่อนครับผมถูกต้องครับ
เรียบร้อยครับ
ต้องยอมรับว่าศึกกลางไฟเนี่ยเป็นศึกที่ โอ้โหต้องบอกว่าคุณภาพเน้นเลยครับทั้งการ refight นั่นเองครับการยิงตัดการเอาศพออกนะฮะ
ไปเซิร์กไปเซิร์กไปน้อง ไอ้เซิร์ก
ซึ่งผมมองว่า 66 อาจจะทำเรื่องการเอาศพออกไม่ดีเท่ากับไรลักษณ์
ใช่ครับมันเล่น
ตรงนี้ซึ่งตื่นมาคือหายหมดแล้วนั่นเองครับก็คือนะฮะชีวิตเดียวตลอดการหายสู่ความมุ่งมั่นไกลโพ้นนะฮะ
ไม่โฟกัสศพครับทางฝั่งซิกซิกอะ ไอ้เหี้ยเซิร์ก
ครับผม
ไม่สามารถกลับมาได้ครับโยนศพไปทิ้งนะโดนกักนั่นเองครับ
ไอสัตว์เซิร์กเซิร์ฟรีแล้วเอง
โอ้
โอ้โห
แม่ เหนื่อยเลยครับ